ทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ครับยังอยู่กันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเรามาเกาะติดสถานการณ์ในเรื่องของขายตรงประเภทซิมมือถือหรือว่าประเภทเติมเงินออนไลน์
ครับ
ผ่านระบบมือถือกันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่วิษณุครับ
ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะงวดมาเรื่อยๆนะครับก็คือเส้นเป็นเส้นตายในเวลานี้ก็หลายๆคนก็รุ้นกันอยู่ว่า
ครับ
สิ่งที่ DSI หรือสคบออกมาพูดเป็นการพูดแค่ขู่หรือเอาจริงนะครับแต่เท่าที่เราตรวจสอบดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการดำเนินงานของสคบหรือ DSI นะครับมันก็เริ่มมีเหตุและก็มีมูลพอสมควรนะครับว่ากระบวนการในการที่จะต้องดำเนินการเอาผิดเอาโทษกรณีที่บริษัทขายตรงนะครับไปทำธุรกิจในลักษณะขายซิมนะครับมือถือต่างๆในต่างจังหวัดในแดนไกลปืนเที่ยงต่างๆนะครับจนกระทั่งเกิดเสียงร้องเรียนนะครับไปยังทุกหย่อมหญ้านะครับแม้กระทั่งอบตอบจนะครับไม่เคยรู้จักขายตรงก็เริ่มรู้จักมากขึ้นแล้วก็เริ่มรู้สึกไม่มั่นใจนะครับถึงวันนี้เนี่ยมันก็เริ่มมี หลายๆเหตุนะครับที่ทางสคบเขาก็พยายามที่จะออกมาเตือนนะครับว่าคนที่ ตัดสินใจเข้าไปทำธุรกิจขายตรงในรูปแบบของการขายตรงซิมมือถือก็ดีนะครับหรือบริการเติมเงินมือถือต่างๆนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังว่าบริษัทที่เข้าไปทำธุรกิจในลักษณะนี้นะครับมีลักษณะผิดกฎหมายเข้าข่ายเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะครับมันก็มี2กลุ่มนะครับที่จะต้องเอามาแยกกันนะครับ กลุ่มแรกก็คงจะโฟกัสไปในเรื่องของที่บริษัทที่ขายซิมนะครับพวกซิมขายตรงเน้นขายซิมนะครับไปต่างจังหวัดก็คือคำว่าขายซิมมือถือนี่หมายความว่าเอาซิมที่รับออเดอร์ใหญ่ๆล็อตใหญ่ๆมาบางคนที่ก็ได้จากบริษัทตัวแทนต่างๆเขาก็เอามาให้ช่วยทำตลาด ทีนี้วิธีการเนี่ยหลายๆคนเขาก็ไม่มาติดตามมาดูแลเพราะว่าในต่างจังหวัดบางทีก็ กว่าจะผ่านประชาสัมพันธ์ผ่านทางด้านสื่ออะไรต่างๆก็ใช้เวลาเพราะฉะนั้นก็ใช้อาศัยครับพลังของเครือข่ายนะครับขายตรงนี่แหละครับเป็นตัวขับเคลื่อนเพื่อจะเอาซิมนะครับไปอยู่ในมือของผู้บริโภคให้มากที่สุดนะครับแต่ตรงนี้ก็เป็นปัญหานะครับซึ่งปัญหานี้ก็ไม่ใช่ปัญหาใหม่นะครับมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็เกิดขึ้นมาซ้ำซาก เพียงแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเกิดในสังคมที่ในสังคมเมืองนะครับคือคนใน ในปริมณฑลกรุงเทพนี่ก็พอรู้ดีนะครับว่าไอ้ลักษณะขายซิมมือถือที่ มันดูจะสุ่มเสี่ยงอย่างนี้ก็มีน้อยคนที่เขาจะไปร่วม กิจกรรมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเริ่มนะครับมีการ กระจัดกระจายนะครับ ธุรกิจออกไปตามจังหวัดไกลๆหัวเมืองไกลๆบ้างนะครับอาจจะไกลหูไกลตาหน่อยนะครับซึ่งชาวบ้าน บางคนก็คิดว่ามีคนหยิบยื่นผลประโยชน์ดีๆมาให้นะครับ มันน่าสนใจแถมเติมเงินไปใช้ไปก็ยังได้เงินคืนนะครับได้เงินคืนไม่พอแถมมีกำไรติดกระเป๋าด้วยนะครับมันก็ยิ่งทำให้ทุกคนนะครับค่อนข้างจะชอบโดยเฉพาะกลุ่มคนทำงานอายุ 25 นะครับ 20 ขึ้นไปเนี่ยได้รับการติดต่อเยอะเท่าที่ผมทราบในเวลานี้ราชบุรีก็มาแล้วนะครับจังหวัดที่รอบๆกรุงเทพไม่ไกลนะครับนครปฐมก็เริ่มแพร่ระบาดออกไปในจังหวัดนะครับใกล้เคียงเหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้มันก็มีกระบวนการในการจะต้องมาดูนะครับว่าถ้าเป็นลักษณะที่เข้าข่ายนะครับธุรกิจแชร์ลูกโซ่ มันจะต้องมีเหตุผลอะไรนะครับตรงนี้ก็พูดกันไปหลายครั้งนะครับแต่เอาคำพูดของตัวเลขาธิการสคบเลยดีกว่านะครับว่า จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในแวดวงขายตรงผ่านขายตรงที่เรียกว่าซิมมือถือทั้งหลายนะครับในมุมมองของสคบเนี่ยเขามองว่าอย่างไรนะครับตรงนี้ผมอยากจะเอามา ย้อนอีกสักนิดหนึ่งนะครับ คือในส่วนของคุณจิรชัยนะครับมูลทองโล่ยนะครับเลขาธิการสคบเขาก็บอกว่าการสังเกตพฤติกรรมธุรกิจที่เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่นะครับพิจารณาได้หลายแนวทางนะครับเช่นเป็นธุรกิจแอบแฝงจากธุรกิจขายตรง มีรูปแบบการดำเนินธุรกิจโดยการชักชวนประชาชนให้สมัครเป็นสมาชิก ซึ่งมีสินค้าเป็นแค่ฉากบังหน้าเท่านั้นนะครับส่วนสมาชิกที่เข้าร่วมธุรกิจจะได้รับผลตอบแทนในอัตราสูงตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับการเก็บค่าสมัครค่าสมาชิกนะครับ และการบังคับให้ซื้อสินค้าคุณภาพต่ำในราคาสูงนะครับไม่ได้มุ่งเน้นขายสินค้า เน้นการหาสมาชิกใหม่เพื่อรับผลตอบแทนนะครับจากการหาสมาชิกเพิ่มนะครับแต่ธุรกิจขายตรงนะครับเน้นการขายสินค้าที่มีคุณภาพนะครับให้เหมาะสมกับราคาและก็สร้างองค์กรนะครับเพื่อให้เกิดการขายมากขึ้นตรงนี้ทางสคบออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีการพูดค่อนข้างชัดนะครับว่าเร็วๆนี้นะครับคงจะต้องมีการดำเนินการเพราะว่าข้อมูล หลักฐานต่างๆส่งไปยัง DSI เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือว่าทาง DSI จะเข้าไปตรวจสอบความชัดเจนในเรื่องข้อมูลหลักฐานพยานมีมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็ไปดูในข้อกฎหมายว่ามันเข้าหลักเกณฑ์ไอ้ตัวเรื่องพรบฉ้อโกงประชาชนหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมว่ามันยังมีการขับเคลื่อนอยู่นะครับไม่ได้หมายความว่าพูดเพื่อข่มขู่หรือเพื่อที่จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือไปทำลายนะครับธุรกิจอื่นๆที่เขาทำธุรกิจถูกต้องนะครับมันต้องแยกประเด็นตรงนี้ให้ชัดนะครับส่วนเรื่อง ประเด็นเรื่องที่มีการพูดถึงเกี่ยวกับบริษัทเติมเงินออนไลน์ เติมเงินออนไลน์ณเวลานี้นะครับค่อนข้างจะหนาเหมือนกันสำหรับในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับเนื่องจากว่า Transaction หรือปริมาณการใช้ของผู้ที่ใช้บริษัทบริการเติมเงินมือถือทั้งหลายเนี่ยมันเริ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น Voice หรือ Data นะครับระบบ 3G คืบคลานเข้ามาแล้วนะครับสังคมนิดกับ บริการเหล่านี้มากนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นโอกาสนะครับแต่ว่าโอกาสจะกลายเป็นวิกฤตหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องมาดูเหมือนกันนะครับว่าโอกาสที่คุณได้มาเอามาทำธุรกิจมันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมี2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของซิมประเด็นที่2ก็คือบริการเติมเงินออนไลน์นะครับแต่ถ้า หลักหรือวิธีการดำเนินงานนะครับมันไปในแนวเดียวกันไม่ได้มุ่งเน้นขายสินค้าและสินค้าที่ว่ามันก็ไม่ได้สามารถที่จะเอามาสร้างรายได้เพื่อหาผลประโยชน์หล่อเลี้ยงกิจการได้ตรงนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่จะต้องมาพิจารณาดูนะครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้เราก็เช็คข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับก็มีบางบริษัทเริ่มร้อนตัวนะครับเดินเข้าไปหาสคบนะครับไปสอบถามเพื่อจะดีแคร์ในรายละเรื่องว่าไอ้สิ่งที่ทำถูกต้องหรือไม่นะครับแต่ว่าไม่อยากจะไปเปิดเผยชื่อเขาแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าบางบริษัทเดินเข้าไปคุยกับสคบนะครับซึ่งถ้าถามว่ามีใบอนุญาตไหมเขาก็ยอมรับไม่มีนะครับแต่ว่าไอ้การที่ไม่มีแล้วไปทำธุรกิจในลักษณะขายตรงนะครับ
ครับ
ก็จะต้อง ดูเหมือนกันว่าทำไปแล้วเกิดผลเสียในอนาคตในระยะยาวหรือเปล่านะครับเท่าที่มีการชี้แจงเขาก็มองว่าสคบนะครับอนุญาตให้ทำอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับบอกว่าอนุญาตให้ทำได้แต่ทำไปแล้วถ้าเกิด overpay หรือมีรายจ่ายสูงกว่าต้นทุนจ่ายมากกว่ารับแสดงว่ามันก็เข้าข่ายที่จะ เอาเงินไปต่อเงินนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูเหมือนกันนะครับว่ามันจะเกิดผลกระทบอย่างไรต่อไปนะครับแต่ว่าในหลักกฎหมายนะครับก็อย่างที่เราได้เรียนไปนะครับคือในพรบฉ้อโกงประชาชนมันก็มีบางมาตราที่ระบุเอาไว้ชัดเจนเหมือนกันนะครับว่าอันไหนที่มันเข้าหลักเกณฑ์นะครับเข้าหลักในการที่จะเข้า เรื่องของขายตรงนะครับที่มันไม่ใช่ขายตรงจริงๆนะครับหรือเข้าข่ายเป็นลักษณะแชร์ลูกโซ่ต่างๆครับก็เอามาตอกย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับกรณีที่พูดถึงที่เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่นะครับมันก็จะมีบางมาตรานะครับมาตรา 3 ในพระราชกำหนดนะครับเขาก็บอกว่าการกู้ยืมนะครับหมายความว่ารับเงินรับทรัพย์หรือผลประโยชน์อื่นใดนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการรับฝากการกู้การยืมการจำหน่ายบัตรหรือสิ่งอื่นใด การเข้ารับเป็นสมาชิกการรับเข้าร่วมทุนนะครับการรับเข้าร่วมกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นการกู้ยืมเพราะฉะนั้นถามว่า เราเอา สิทธิการเป็นสมาชิกในการให้เขาสมัครสมาชิกโดยการเสียเงินนะครับ สูงอย่างที่มันผิดปกตินะครับจากการที่บริษัทขายตรงทั่วไปสมัครสมาชิกเสียกัน300 บาท แต่บางบริษัท สมัครสมาชิกครั้งหนึ่งเสีย 2,500 บาทเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่นะครับทุกๆคนจะต้องมาดูกันต่อไปว่าในกฎหมายมาตรา 3 ที่ว่านี้มันเข้าหลักเกณฑ์หรือไม่นะครับแต่ถ้าดูกันตามตัวบทกฎหมายจริงๆก็จะเห็นว่ามันก็ส่อว่าจะเข้านะครับเนื่องจากว่ามีการเขียนเอาไว้ว่าการจำหน่ายบัตรหรือสิ่งอื่นใด การรับเข้าเป็นสมาชิกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเข้าลักษณะการกู้ยืมเพราะฉะนั้นบริษัทบอกว่าสมัครสมาชิกเสีย 2,500 นะครับสมาชิกจ่าย 2,500 เพื่อแลกกับการเป็นสมาชิกนะครับตรงนี้จะเข้าหลักการกู้ยืมหรือไม่นี่เป็นประเด็นที่ดูจะเป็นเปราะบางที่สุดนะครับส่วนมาตราอื่นๆนะครับมาตรา4นะครับการโฆษณาการประกาศนะครับว่าต่อบุคคลนะครับตั้งแต่10คนขึ้นไปในการที่จะ กู้ยืมหรือการไล่ล่าสมาชิกอย่างที่เราพูดไปอย่างเงี้ยนะครับโดยจ่ายผลตอบแทนที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่สถาบัน การเงินพึงจะจ่ายได้ตามกฎหมายตรงนี้ก็เข้าหลักเกณฑ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไปเปรียบเทียบดูว่าคุณมาสมัครเป็นสมาชิกเขาเข้าหลักการกู้ยืมหรือไม่2ก็คือการจ่ายผลประโยชน์สูงกว่าการจ่ายผลประโยชน์ให้กับสถาบันการเงินตามหลักทางกฎหมายหรือไม่นะครับตรงนี้คือ2ประเด็นหลักที่เราจะต้องเอามาดูกันต่อไปในวันต่อไปนะครับ
ครับเอาละครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ B1 เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเป๊ะอยู่แล้วเหล่าดาราและพริตตี้นิยมใช้กันมากเพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนและแอลกลูตาไทโอนช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวสดใสดูดีและก็มีออร่าสามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเองนะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ